มื้อนี้เราจะแบบว่าตามใจตัวเอง อยากกินอะไรกิน อร่อยดี อร่อย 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 อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อย อ้าวตายแล้วกินคนเดียวอยู่ตั้งนาน ขอโทษ อยู่ที่ไนท์บาซ่าค่ะ ไนท์บาซ่าเบตง ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นสตรีทฟู้ด มื้อนี้เราจะแบบว่าตามใจตัวเอง <laughs> ชอบ อยากกินอะไรกิน โอเค ตามมา ขนมรางไข่เป็นยังไง
ขนมรางไข่
เลยเป็นขนมของสามจังหวัดนี่แหละโดยเฉพาะภาคใต้
เอ่ย ค่ะ แล้วก็ใส่มะพร้าว
ใช่แล้วก็โรยมะพร้าวไป
เดี๋ยว
ไม่มีครับผม
ไม่มี
เป็นแป้งไข่แล้วก็
แป้งกับไข่
น้ำตาลโตนด feel มันจะนุ่มเหมือนสังขยานุ่มกว่าแล้วก็
โอ้
จะไม่หวานเท่าสังขยา
อ๋อ
โรยกับมะพร้าวเค็ม
อ๋อ
ไม่ต้องราดนมไม่ต้องอะไรนะ
ไม่ต้องละครับผม
ไม่ได้เลย
เพราะว่าน้ำตาลโตนดจะหวานแล้ว
อืม
อ๋อ แล้วก็ม้วน ม้วนแบบโรตีด้วย
ใช่มันจะได้ร้อนไว้นานร้อนอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีเลย
อ๋อ อ๋อ
แน่
ขอไปช่วยทำหน่อยได้ไหม <laughs> ฟึบ นี่ แหม
แน่นี่ตรงนี้ท่าเนี้ย
ตรงเนี้ย
แม่น
สิบห้าบาท ขนมรางไข่ วาย
ระวังหล่นนะมันนิ่ม
โอ้ยมันนิ่มจริง แล้วมันก็จะ อืม นุ่มๆแบบกินไข่อ่ะ
ไม่ใช่ครับไส้ถั่วเหลือง
อืม อืม ไม่ใช่ บอกไม่ถูก อร่อยดี อ้าวตายแล้วกินคนเดียวอยู่ตั้งนาน ขอโทษ
แปลกๆไม่เคยกิน
แปลกๆดี อร่อย อร่อย
ชาร้อนต้องช่วยนะ
เอ่อ มีชาร้อนนะ สุดยอด เหมือนกินคัสตาร์ด
เออ
อ่า เหมือนกินคัสตาร์ดมากกว่า อร่อย อร่อย ขอบคุณนะคะ นี่ปังโกจิ้มสังขยา ขอหนึ่งชุด หนึ่งชุดค่ะ นี่คือสังขยา ใส่ถุงแบบนี้ หนึ่งชุดเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาท ได้สังขยาเท่านี้ถุง ตัดให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> นี่เดินกินเฉยเลยอ่ะ อันนี้มีไส้ไหมคะ
สามเหลี่ยมนี้ก็ไส้ถั่วไส้ไก่ซาโมซ่า
พ่อจะลองอันนี้ไหมอะ
น่าลอง
ขอ ขอสักอันได้ไหมคะ หกบาท เหมือน กะหรี่ปั๊บไหม
เหมือน
ปังโกมีไส้
เหมือนเหมือน
ใช้แป้งเดียวกันไหมคะ
เหมือนกะหรี่ปั๊บ
เอ่อแป้งแป้งเดียวกันแต่ว่ามีส่วนผสมต่างกัน
นี่ดีกว่าปังโกสังขยา วิธีการ จุ่มลงไป ถ้าอยากได้เยอะก็ช้อนนี่ อืมอืมอืม อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยจริง อยู่เบตงแต่กินลูกชิ้นจัมโบ้หาดใหญ่โอเคเอาเส้น
มีเหลือง
หมี่เหลืองเนี่ยค่ะชิ้นเปื่อยนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเค หนึ่งถ้วยค่ะโอ้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เตี๋ยวเป็ด
เป็ดเบตงค่ะ เป็ดเบตง
เป็ดเบตงมีไก่เบตงแล้วต้องมีเป็ดเบตง
โอ้นอกจากไก่เบตงนะ
ไม่กินไม่ถึงนะคะ
<laughs> ต้องลองต้องลองเอาเกาเหลาดีกว่า
ได้ค่ะ
ใส่ไปเลยทุกอย่างค่ะมาต่อกันด้วยผัดไทยอันนี้มีอะไรคะมีเบตง โอ้ยน่ากินอ่ะผัดหมี่เบตงค่ะหนึ่งที่ ว้าวมาแล้ว นี่ผัดหมี่เบตงอ่ะหมี่ท้องถิ่นของที่นี่เขาจะผัดเหมือนผัดไทยอ่ะก็คือเอาลงกระทะ
เราก็นึกว่าทำยาก
ใช่ เอาลงกระทะเฉยๆ เหมือนผัดไทยเลยค่ะเส้นนุ่มทานกับกุ้ยช่ายแตงกวาอร่อย กินเป็ดเบตง อร่อยอร่อยอ่ะ เลือกเอาแล้วกันค่ะตามอัธยาศัยเดี๋ยวต่อด้วยของหวาน <laughs> ขนมปังสังขยามีขายทั่วประเทศไทย แต่ว่าเบตงเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันยังไม่ได้คนก่อนเลย <laughs> เพราะว่ามีนมนมสด ว้ายโอเคไป ไป อืม
นะสังขยาอร่อยไหมอร่อย
นุ่ม สังขยาเขาไม่หวานอร่อยขนมปังนุ่มกินกับน้ำเต้าหู้สุขภาพล้วนๆแต่กินตอนทุ่มหนึ่ง <laughs> เป้าหมายเนี่ยจริงๆสุดท้ายจะกินโรตีนะจะรอดไม่รอดไม่รู้
ก็จะกินโรตี
<laughs>
จะกินโรตีสั่งขนมปังเลยเรียบร้อย <laughs> สั่งขนมปังมันตัดตัดโรตีจบเลย
อันนี้คือคือใบคิว ซึ่งเราจะเป็นเอ่อเจ้าที่สี่
งั้นเอาโรตีธรรมดาค่ะ
แป้งก้อนเดียวหรือแป้งสองก้อน
แป้งสองก้อนเพราะแม่บอกให้กินสองก้อน
ใช่
ทำไมถึงต้องกินสองก้อนคะคุณแม่
มันจะนุ่ม
อ่า
เขาเอาไปผสมกันเนี่ย แล้วเขาก็ตี
อ่า
ถึงคิวเราแล้วเขากำลังทำโรตีของเราอยู่เราสั่งแป้งสองสองแผ่นประกบกัน ใส่นมอย่างเดียวนะคะน้ำตาลไม่เอาเรากลัวอ้วนเราใส่นมอย่างเดียวไม่ใส่น้ำตาลโรตีเจ้าดังนะเจ้านี้คอยคิวนานมากเลยอะเมื่อกี้เราคอยคิวกันประมาณร่วมครึ่งชั่วโมงเนาะเป็นนักท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่บางคนแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อพอเห็นคนเยอะๆก็ ซื้อซะหน่อยได้เร็วหกสิบบาทเพราะว่าแป้งสองแผ่นปกติแล้วแผ่นละสิบบาทนี่แบบดั้งเดิมเวลากินโรตีอ่ะเขาก็จะใช้กระดาษม้วนแบบนี้แล้วก็ฉีกเพราะเอิญตรงนี้เขาไม่มีเก้าอี้นั่งเขาน่าจะมีแบบชาขายนะนั่งกินอย่างเงี้ยห่อกระดาษอ่ะมันจะเก็บความร้อนได้
ขึ้นมาอย่าง
เออ ยังไง อืม อร่อย กินโรตีต้องกินร้อนๆนุ่ม
กรอบผิวๆก่อน
กรอบผิวๆ กรอบกรอบกรอบนะนุ่มอร่อยเขาบอกว่าเขาใช้แป้งไทยแต่ถ้าที่สตูลจะเป็นแป้งมาเล
เนี่ย แป้งมาเลย
เพราะเมื่อกี้แม่ถามแต่ก็โอเคอ่ะคุ้มกับการที่ยืนคอยก็ใครที่มาเบตงนะก็มาตามรอยที่แม่พามาเนี่ยสตรีทฟู้ดได้เขาจะเริ่มกันตั้งแต่หกโมงเย็นเนาะก็มาเดินเลาะๆๆไปแล้วก็อยากกินอะไรก็ซื้อกินไปอร่อยค่ะอาหารก็ราคาถูกไม่แพงคือมันทำให้ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งคือเรามาเดินดูคนที่นี่ว่าเขายังไงแต่จริงๆแล้วว่าคนท้องถิ่นจะมาแค่ช่วงเย็นๆนะถ้าเริ่มมืดหน่อยก็จะเป็นพวกนักท่องเที่ยวเขาก็เอามาเดินดูกันคอยชมต่อไปว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ความรู้สึกของแม่เนี่ยที่ได้มาเบตงแม่ประทับใจมากที่สุดคืออากาศธรรมชาติซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยธรรมชาติแบบเนี้ยที่มีเขามีอากาศเย็นๆสบายเนี่ยมันต้องไปทางเหนือแต่ว่านี่แม่มาทางใต้แล้วทะเลหมอกเนี่ยสามารถเห็นได้ทั้งปีเราไม่ต้องกลัวนะเรื่องอันตรายอย่างที่กลัวๆกันว่าจะเจออันตรายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะถ้าคิดว่าอยากจะพาพ่อแม่มาเที่ยวกันเนี่ยแม่แนะนำว่าอำเภอเบตงเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งที่พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวกันได้แล้วท่านจะมีความสุขด้วย